อีกจุดหนึ่งค่ะที่วันนี้อยากจะชวนไปดูนะคะ
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์การเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ก็ยังเข้มเหมือนกัน
ครับ
ในพื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตาก จุดนั้นเป็นพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา และเป็นจุดสำคัญที่จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ ดังนั้นความหวังต่อผู้นำท้องถิ่นอย่างอบต.ชาวบ้านจึงหวังมากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เดี๋ยวจะมีงบเยอะสามารถสร้างรายได้ในพื้นที่เยอะ
อืม
คำถามคือจะบริหารอย่างไรให้ถึงคนในพื้นที่ เรื่องงบเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาและเป็นจุดเลือกตั้งที่มีการจับตาจาก P NET รวมถึงเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งเสรีด้วยนะคะ เราตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นกับคุณปัถย์เสรีรักษ์ค่ะ รายงานสดจากแม่สอดจังหวัดตาก คุณปัถย์เชิญค่ะ
ครับคุณธีรเดชคุณวิภาพรครับขณะนี้ผมอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับซึ่งนี่เป็นหนึ่งในองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่ได้รับการจับตามองเป็นพิเศษจากเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งเสรีนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงรวมไปถึงเป็นพื้นที่ของเขตเศรษฐกิจพิเศษครับโดยเบื้องต้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดหีบนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่ประจำเขตเลือกตั้งที่สองตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเตรียมความพร้อมเพื่อรอรับประชาชนที่จะเดินทางมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับ เนื่องจากเขตนี้นะครับมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากจึงต้องแยกออกเป็นสามหน่วยเลือกตั้งโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำก่อนเข้าคูหานะครับเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งและให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ โดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตากได้ส่งทีมเคลื่อนที่เร็วจำนวนสองชุดนะครับเพื่อลงพื้นที่เพื่อป้องปรามนะครับและออกหาข่าวการกระทำผิดการเลือกตั้งโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่มีการแข่งขันสูงเป็นพิเศษครับเนื่องจากเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและติดกับแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านครับ
มีชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับซึ่งเราได้รับสนับสนุนจาก กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับในการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อที่จะเข้าในการป้องกันและระงับเหตุนะครับที่ มีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับคือฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกนะครับอันนี้ชุดเคลื่อนที่เร็วเราก็ประสานกับหน่วยข่าวในพื้นที่ของเราด้วยนะครับถ้ามีข่าวเราก็สามารถที่จะเข้าถึงพื้นที่ได้ทันทีนะครับ
นอกจากนั้นนะครับยังมีตัวแทนเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งเสรีหรืออัลเฟลนะครับได้ลงพื้นที่สังเกตการการเลือกตั้งในเขตอำเภอแม่สอดด้วยครับเนื่องจากพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและมีการแข่งขันสูงครับรวมทั้งมีกลุ่มประชากรแฝงในพื้นที่เป็นจำนวนมาก จึงได้เข้ามาจับตามองการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดและจะนำข้อมูลที่ได้รับมาไปประมวลผลและสรุปเป็นข้อมูลให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยรวมถึงประชาคมโลกครับ เกี่ยวเกี่ยวกับข้อบกพร่องที่พบข้อบกพร่องที่พบเจอนะครับและต้องดำเนินการแก้ไขต่อไปในอนาคตเพื่อให้เกิดความโปร่งใสให้มากที่สุดครับ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับมีงบประมาณรายจ่ายพร้อมจัดสรรนะครับและเงินอุดหนุนจากรัฐบาลรวมถึงการจัดเก็บภาษีปีละ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายของเบี้ยผู้สูงอายุครับศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนเมืองแม่ปะครับ ครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับมีผู้มีสิทธิ์มาลงคะแนนเสียงนะครับทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า คนครับโดยมีการคาดการณ์ว่าจะมีการมาใช้สิทธิ์นะครับทั้งหมดร้อยละเจ็ดสิบครับแต่จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับอาจทำให้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ตรงตามเป้าครับ
คุณคุณปัถย์เสรีรักษ์นะคะ